สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะครับ อยู่กับเกม World Flipper ใช่ไหม เอาล่ะครับผมเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ผสม Pinball นะครับ ไปดูกันว่ามันเล่นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ไปเลยภาษาไทยด้วยนะ โอเค นี่ นะครับ ก็จะนี่เลยไปที่ Quest นะครับผมแบบนี้นะตัวเกมก็จะแบบ พิกเซลพิกเซลหน่อยนะ มาครับผมไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะ อ่ะก็อันนี้ เพิ่งเริ่มด่านสองใช่ไหมเอ่ย นี่ครับผมก็ใส่ปาร์ตี้นะฮะ มันจะมี auto ด้วยแต่ว่าก็ต้องผ่าน บทที่หนึ่งนะครับด่านสี่ไปก่อนใช่ไหม โอเค บทที่หนึ่งด่านสี่ขีดสองนะเพื่อปลดเพื่อปลด auto นะครับ โอเคไม่เป็นไรเราก็เล่นเองไปก่อน เนี่ยเห็นไหม จังหวะ flip อะไรเงี้ยเนี่ยไปกดดึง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 ดีดดีดขึ้นไปไปชน ชนศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงแรกๆมันจะมีสอนนะผม แล้วก็มีในเรื่องของการใช้ skill ด้วย อะไรประมาณนี้ มาแล้วครับผมนี่ไป นี่ปึ้งปึ้งปึ้ง มาดินี่ก็จะโจมตีแบบนี้นะครับผมเนี่ยเป็นไง เอาแนว pinball ส่วนในแสงแสงนี่ข้างล่างผมไม่ค่อยรู้นะมันคืออะไรอาจจะเป็นแบบดีดแล้วแบบนี่มีท่าอะไรประมาณนี้ นะครับผม อันนี้ไม่ใช่ skill นะ skill มันจะมีเนี่ยครับไอ้ขีดขีดสามขีดเนี่ยเนี่ยมันมันจะมีปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นเนี่ยเนี่ยปัดขึ้นได้แล้วใช้ skill นี่เป็นไงเป็น skill นะครับผมของตัวละครนะ ฮึบ ขึ้นไปเนี่ย
しつけが必要ね。
skill นี่ อะไรทำนองนี้แหละครับผม <laughs> เป็นไง Pinball แบบมี skill ครับผม
ペットたち、出番よ。レディオン
อืม อะไรประมาณนี้อ่านี่เราโจมตีบอสอยู่ลุย ไปลูกนี่ปั่นเข้าไปปั่นเข้าไปอีก ปั่นเข้าไปลูกนั่นแหละเรียบร้อยครับผม ง่ายไหม <laughs> อ่ะอะไรประมาณนี้นะผมสำหรับการอ่าเล่นเกมเกมนี้นะก็แบบเปลี่ยนแบบ Pinball เลยชิวๆสบายๆอ่ะก็มีรับของของรางวัลของรางวัลไปนะครับผม โอเค เอาละมาดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับมีอ่าอีเวนต์นะยังล็อกอยู่แล้วก็มีอะไรนะ boss battle นะครับ อือฮึ ก็เหมือนเข้าร่วมสู้กับบอสต่างๆนั่นแหละอ่ะประมาณนี้แล้วกันช่างมันนะครับก็ไปลองเล่นดูแล้วกันนะส่วนระบบตัวละครนะครับผมก็น่าจะมีการอัปเกรดได้นะครับอย่างเช่นนี่ ได้ไหม นี่ ปึ๊บนี่เขาสอนพอดี ทำการใส่ อาวุธนั่นเองนะครับ อ่ะประมาณนี้ แล้วก็มีมีนี่ไหมใส่ออโต้ไหมขี้เกียจ <laughs> อ่าแนะนำใช่ไหมครับผม นี่แบบนี้นะฮะก็จะได้ตัวละครที่หนึ่งลงมาด้วยนะครับหรือระบบจะถ้าจะจัดทีมก็จัดตรงนี้นะครับนี่ นะครับกดยังไงเอ่ย ปึ๊บถอด แล้วก็กดขึ้นมา อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปึ๊บ อ่ะอะไรอะไรประมาณนี้นี่นี่คือระบบการใส่ การเปลี่ยนตัวละครนะโอเค ability ที่เปิดใช้คืออะไรเอ่ยอ๋อมันให้ดูได้นะครับโอ้ยังไม่เปิดอีกเต็มเลยนะครับ อ่ะมา อันอื่นล่ะเพิ่มเลเวลครับผม นะฮะจัดไปครับผมจัดป้าเริ่มเลเวล กดตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมา เพิ่มพลังอ๋อกดค้างได้เลยนะครับ จัดไปยันเจ็ดสิบเกือบไม่ถึงเจ็ดสิบด้วยนะครับโอเคเพิ่มเลเวลนะอันนี้เพิ่มความเก่ง ให้กับตัวละครนะครับ ต่อมาเรียนรู้ ability นะครับผม นะฮะก็อ่ะกดเข้าไปปึ๊บ นะฮะนี่คืออะไรเอ่ย เหมือนเป็นตารางให้แบบเข้าไปปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ย อ่าโอเค ไปอ่านรายละเอียดเนื้อเรื่องอ่าโอเคมีเนื้อเรื่องให้ดูด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับก็เนี่ยน่าจะได้พวกของขวัญอะไรพวกนี้แหละ นะครับเอาไปลองเล่นกันดูนะครับก็มี ปลุกพลังนะครับ อาวุธ อัปเกรดอาวุธนั่นแหละเอาเขาให้เขาเรียกว่าปลุกพลังเลยเว้ย ได้ไหม ปลุกพลัง เฮ้โอเคประมาณนี้แล้วกัน นะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายของหน้าตัวละครตรงนี้มันจะจะเป็น เนื้อเรื่องนะครับ เข้าไปดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง อืม อ๋อโอเคอันเดียวกันนะครับอ่ะช่างมันต่อมาครับผมร้านค้านะฮะก็จะมีเอาไว้ซื้อของ นั่นเองนะครับผมบางอันก็ยังล็อกปลดล็อกยังปลดล็อกไม่ได้นะครับก็ลองมาเลือกดูกันเองแล้วกัน ระบบกาชาเกมนี้ครับผม อ่ะมาเดี๋ยวเราลองเปิดกันเลยแล้วกันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับจัดไปเลยอันแรกลุย มาครับผม ยิงพื้นสู่ฟ้า ให้มีสีทองสามว่ะ จัดมา นี่ฮี นี่ฮี ใครวะ เฮ้ย มีมังกือด้วย ไอ้ยะ สี่ดาว รามุส นะครับผม ไอ้นี่สี่ดาวแน่นอน น้องเหมียว น้องเหมียว น้องเสือวะ
だよ。
เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ ห้าดาวหรือเปล่า คุณ ใครวะ อืม เป็นวิญญาณนะครับผม
五行水税。
ไอ้ยะ
陰陽の
ห้าดาวเว้ย
理に導かれ、水産。
โอเค
私を連れて行きたいなら、ちゃんと。
มา
竜族のハフだ。
ต่อเนื่องไป ต่อเนื่องไปเพื่อน
クリスタ・ハウエルです。
ดิสตา
永久の
อาดิสครับผม
この辺りのものではないな。
โอเค เปิดกาชา ก็อ่ะ ห้าดาวสองใช่ไหม ห้าดาวสอง หกดาวหนึ่ง ไว้วันหลังแล้วกันน้อง เฮ้ย สี่ดาวสาม หกดาวหนึ่ง เฮ้ย ถือว่า work นะ โอเค จัดตัวละครก่อน เดี๋ยวจะไปสู้อีกสักรอบ นะ แล้วเมื่อกี้แบบ จัดซะอัดเลเวลซะเต็มเลยนะครับ เอาก็ยังเป็นสองคนนี้เหรอ โอ้ โอเค ช่างมัน <laughs> อ่ะ ต่อมาครับเป็นเมนูอันสุดท้ายนะครับผมตรงนี้นะ ก็เป็นพวกประวัติการรับไอเทม list ปลุกพลัง อ่ะ โปรไฟล์นะครับผม เข้าไปดูโปรไฟล์แล้วกัน แล้วก็ setting เกมนี้นะครับ อะไรประมาณนี้ วิธีเล่นนะครับ มีสอนด้วย ช่างมันละกัน โอเคครับผม ข้อมูลมันจะดูเกมตั้งค่าเลยนะครับผม ตั้งค่าเกมนะครับ setting นั่นเอง ก็มีแค่นี้นะ มีระบบเสียง มีแจ้งเตือนนู่นนั่นนี่ตัวเลข อะไรประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็ข้อมูลบัญชีนะครับ แค่นี้เองนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งนะครับ ตัวเกมก็อย่างที่บอกครับ มี auto ให้นะครับ หรือจะเล่นเองก็ได้นะครับ กดสกงกด skill เอานะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผม bye ละ